ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยามเย็นนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้มาดูสวนนะครับที่ ต้นที่มันออกดอกกำลังบานนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีมี หลายท่านบอกมาว่าจะผสมเทียมได้ไหม หรือว่าผสมเกสรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาให้ดูว่าทำไมมีแต่ตัวผู้นะครับ ไม่มีตัวเมียเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือส่วนมากนะครับ เกสรนะครับ เกสรของลำไยนะครับ ก็คือส่วนมากนะครับ ก็คือจะบานตั้งแต่คือ โคนนี้นะครับ ขึ้นมาปลายยอดนะครับ แล้วก็เกสรตัวผู้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เกสรตัวผู้จะออกก่อนเกสรตัวเมียทุกครั้งนะครับ ก็คือ เกสรตัวผู้จะ ออกก่อนเกสรตัวเมียประมาณ 5-7 วันนะครับ แล้วก็จะมีดอกเกสรตัวเมียออกมานะครับ แล้วก็ตัวของ บางเกสรนะครับ ที่ว่ามันจะมีเวลาผสมกันอยู่ประมาณ 5-6 วันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาวะอากาศว่าร้อนหรือว่าหนาวนะครับ ก็ จะเป็นช่วงนี้นะครับ ก็คือส่วนมากนะครับ ดอกเกสรตัวผู้ออกก่อนแน่นอนนะครับ คือท่านไม่ต้องตกใจนะครับ จะผสมเทียมหรือว่าผสมเกสรได้ไหมนะครับ ก็หลายท่านถามมานะครับ ก็คือ การผสมเทียมนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าหลาย ๆ ยี่ห้ออาจจะขึ้นมาผสมเทียมนะครับ แต่ผมแนะนำคือถ้าพ่นก่อนดอกบานนะครับ ก็ให้ใส่พวกตระกูลแคลเซียมโบรอนนะครับ ช่วยผสมเกสรแล้วก็ซิงค์นะครับ จะดีที่สุดเพราะว่าซิงค์ก็คือช่วยปรับสมดุลนะครับ ในต้นพืชนะครับ แคลเซียมโบรอนก็คือช่วยผสมเกสร นะครับ ก็ อย่างต้นนี้นะครับ ก็ดอกเริ่มบาน เกือบหมดแล้วนะครับ ก็ส่วนมากครับที่เห็นนะครับ เพราะว่าเพิ่งบานได้ 2-3 วันนะครับ ก็จะเป็นเกสรตัวผู้ทั้งหมดนะครับ ก็ลองดูครับไม่ต้องตกใจนะครับ จะผสมเทียมได้ไหมนะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ตอน พ่นสารนะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเท่าที่รู้มานะครับ ก็คือ ทั้งสวนนะครับ ลักษณะของอาการคือ เป็นดอกบ้างนะครับ ใบบ้างนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ก็เลือกพ่นนะครับ ก็ โซนนี้นะครับถ้าประมาณนี้นะครับ ก็ แนะนำก่อนดอกบานนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ แล้วก็ ซิงค์สังกะสีนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ ส่วนปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แล้วแต่สูตรนะครับ ก็ท่านแนะนำส่วนยาตระกูลพวกนี้นะครับ ถ้าพ่นประมาณนี้นะครับ ผมจะแนะนำแลมด้าไซฮาโลทินนะครับ ก็200 ซีซีนะครับ เพราะว่าฉีดผึ้งไม่ค่อยตายนะครับ แต่ว่าถ้าทางที่ดีนะครับ ไม่ควรฉีดช่วงนี้นะครับ ควรฉีดก่อนที่ดอกจะบานนะครับ อาจจะเป็นรุ่น ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ปีนี้นะครับ ฝนฟ้าดีนะครับ ก็ จบคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ที่โทรมาสอบถามนะครับ ก็ผมจะพยายามอัพคลิปให้ดูตลอดเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลา สวัสดีครับผม